เคยไหม ใช้ชีวิตแทบตาย แต่ใจกลับไม่เคยสงบ ยิ่งดิ้น ยิ่งเหนื่อย ยิ่งคิด ยิ่งฟุ้ง ยิ่งพยายามแก้ปัญหาชีวิต ใจยิ่งวุ่นวายกว่าเดิม ทั้งที่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอะไรซับซ้อนเลย ท่านแค่สอนให้เราปรุงชีวิตให้ครบรส ดังเช่นคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ได้เปรียบชีวิตของเราเหมือนแกงส้มชามหนึ่ง ถ้าขาดรสเปรี้ยวมันจะจืด ถ้าขาดรสเค็มมันจะเสีย ถ้าขาดรสเผ็ดมันจะไม่ถึงใจ และถ้าชีวิตขาดศีล สมาธิ ปัญญา ต่อให้มีทุกอย่างในโลก ใจก็จะไม่มีวันอร่อย วันนี้เราจะมาฟังธรรมะง่ายๆ จากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ในเรื่องของแกงส้มชามเดียว โดยเป็นคำบอกเล่าผู้ที่ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับหลวงน้าสายหยุด ซึ่งท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังถึงคำเปรียบเปยของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนดั่งแกงส้ม แกงส้มถ้าขาดรสใดรสหนึ่งไป จะไม่อร่อย ไม่กลมกล่อม ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน ถ้าขาดธรรมะบางข้อ ชีวิตจะเสียสมดุลทันที แกงส้มมีสามรส คือรสเปรี้ยว เค็ม และเผ็ด ธรรมะก็มีสามหลักใหญ่ คือศีล สมาธิ ปัญญา และนี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมด รสเปรี้ยว คือศีล ขัดเกลาความหยาบของชีวิต ความเปรี้ยวของแกงส้มสามารถกัดกร่อนความสกปรกได้ฉันใด ศีลก็ทำหน้าที่กัดกร่อนความหยาบในกาย วาจา ใจ ได้ฉันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า ศีลเป็นเครื่องประดับอันประเสริฐ คนไม่มีศีลต่อให้มีเงิน มีตำแหน่ง มีชื่อเสียง แต่ใจจะร้อนรุ่มวุ่นวาย และเต็มไปด้วยปัญหา ศีลทำให้ชีวิตสะอาด สะอาดจากการเบียดเบียน สะอาดจากคำพูดทำร้ายคนอื่น สะอาดจากความคิดที่เป็นพิษ หลวงพ่อจรัญเคยกล่าวไว้ว่า คนรักษาศีล ใจจะเบาเหมือนยกของหนักออกจากอก ศีลจึงเป็นเหมือนการล้างจานของชีวิตทุกวัน ไม่ให้คราบสกปรกสะสมอยู่ในใจ ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าชีวิตวุ่นวาย เหนื่อย หนัก อึดอัด ให้ย้อนดูศีลของเราเสมอ เพราะศีลคือจุดเริ่มต้นของความสงบทั้งหมด รสเค็ม เปรียบได้ดั่งสมาธิ รักษาใจไม่ให้เน่าเสีย ความเค็มสามารถถนอมอาหารไม่ให้เน่าเสียได้ฉันใด สมาธิก็รักษาใจไม่ให้เสื่อมจากความดีได้ฉันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ ศีลทำให้เราสะอาด แต่สมาธิทำให้เรานิ่ง โลกทุกวันนี้จะทำให้คนฟุ้งตลอดเวลา ข่าวสาร ปัญหา ความคิด ความกังวล ถ้าไม่มีสมาธิ ใจจะบูดเหมือนอาหารที่ไม่มีเกลือ สมาธิไม่ใช่เรื่องยาก แค่การรู้ลมหายใจเข้าออก แค่การอยู่กับปัจจุบัน หลวงปู่มั่นกล่าวว่า ใจที่อยู่กับปัจจุบัน คือใจที่พ้นทุกข์ชั่วขณะ เพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที ใจก็เริ่มนิ่ง เริ่มเย็น เริ่มเบา และความดีที่เราสร้างไว้จะไม่เสื่อม ไม่หายไป รสเผ็ด เปรียบได้ดั่งปัญญา เปลี่ยนมืดให้สว่าง ความเผ็ดร้อนของแกงส้ม กระตุ้นความรู้สึกได้ฉันใด ปัญญาก็ทำให้เกิดการรู้แจ้ง เห็นจริง ได้ฉันนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเป็นรัตนะของคน ปัญญาทำให้เราเข้าใจว่า ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา จากของคว่ำกลายเป็นของหงาย จากความมืดกลายเป็นความสว่าง หลวงพ่อชาเคยสอนว่า ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ความไม่เข้าใจ เมื่อมีปัญญาเราจะเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษโชคชะตา เลิกโทษอดีต แล้วหันกลับมาดูใจตัวเอง ถ้าขาดรสใดรสหนึ่ง ชีวิตจะไม่กลมกล่อม มีศีลแต่ไม่มีสมาธิ ใจจะฟุ้ง มีสมาธิแต่ไม่มีปัญญา จะติดความสงบ มีปัญญาแต่ไม่มีศีล จะกลายเป็นคนฉลาดแบบอันตราย พระพุทธเจ้าจึงสอนไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ต้องไปด้วยกัน เหมือนแกงส้มที่ต้องครบรส ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือรสชาติของชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เราไม่พูดทำร้ายใคร เรากำลังเติมรสเปรี้ยว ทุกครั้งที่ใจเราหยุดนิ่งๆ เรากำลังเติมรสเค็ม ทุกครั้งที่เราเข้าใจความจริงของชีวิต เรากำลังเติมรสเผ็ด ชีวิตจะค่อยๆกลมกล่อมขึ้นโดยไม่รู้ตัว พระธรรมบทกล่าวไว้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมฝึกตนให้บริสุทธิ์ด้วยศีล ทำใจให้ตั้งมั่นด้วยสมาธิ และรู้แจ้งด้วยปัญญา ถ้าวันนี้ชีวิตเรายังทุกข์ ยังวุ่นวาย ยังหนักใจ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล แค่กลับมาปรุงแกงส้มในใจให้ครบรส ศีลให้ชีวิตสะอาด สมาธิให้ใจสงบ ปัญญาให้ชีวิตสว่าง แล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ยากเลย แค่ต้องปรุงให้ครบรสเท่านั้นเอง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ศีลคือการทำให้ชีวิตสะอาด สมาธิคือการทำให้ใจสงบ ปัญญาคือการทำให้ชีวิตสว่าง เราจะเริ่มมองปัญหาทั้งหมดเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราไม่เหมือนเดิมแล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนเราไว้เรียบง่ายที่สุดว่า ทำดีให้พอ ทำใจให้นิ่ง และมองโลกตามความเป็นจริง เพียงเท่านี้ชีวิตก็กลมกล่อม คืนนี้ก่อนจะหลับตา ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า วันนี้จะเติมรสเปรี้ยวให้ชีวิตหรือยัง วันนี้เราได้เติมรสเค็มให้ใจเราแล้วหรือยัง และวันนี้เราได้เติมรสเผ็ดแห่งปัญญาให้ตัวเองหรือยัง ถ้าทำได้แม้เพียงนิดเดียว ชีวิตก็เข้าใกล้ความสงบมากขึ้นแล้ว ธรรมะไม่เคยอยู่ไกลตัวเราเลย อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกการกระทำ และอยู่ในใจของเรานี่เอง หลับให้สบาย พักใจให้เบา แล้วพรุ่งนี้ค่อยปรุงชีวิตให้ครบรสใหม่อีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ